14,000ค่ายดีค่ายดังนักมวยคุณภาพ รุ่นเล็ก
อนาคต มวยดีมีอนาคตทั้งคู่ครับคู่นี้
ทีมงานสังกัดดี ไม่ว่าจะเป็น อุบลหรือว่าเมฆดำมวยไทย
ได้เสียแล้วครับท่านผู้ชมครับบรรดาพี่น้องนักลงทุนทั้งหลาย ชอบมวยมาจากตระการพืชผลก็เล่นแดงครับ ชอบมวยมาจากกันทรารมศรีสะเกษก็เล่นน้ำเงินครับ
บอกย้ำอีกครั้งว่า5ยกไปกับ 14,000
ได้เสียได้เสียคู่นี้
ถือว่าเป็นคู่ที่5นะคะ ส่วนคู่ต่อไปนี่ เป็นเชอรี่กับเพชรกาฟิลนะคะ
ครับ
เพชรกาฟิลเก็บไว้ด้วย 1,400
แล้วก็คู่7ม่อนน้อยสอตาออสกับเพชรพญาสิงห์กรสิทธิ์สารวัตรเดชครับ
ค่ะ
คู่8ไม่มีก็จะข้ามไปคู่9นะครับปานเพชร สิทธิ์สารวัตรเดชเพราะฉะนั้นมวยสิทธิ์สารวัตรเดชเตรียมพร้อมต่อกันเลยนะครับ
เราทราบนะคะ
ทั้งเพชรพญาสิงห์ขอนแล้วก็ทั้งปานเพชรด้วยนะครับ
คู่10ก็แสนเก่งนายกปาน
ครับ
ไม่ช้าแล้วค่ะเพราะว่าเราไล่เรียงไว้บางทีก็มี นักมวยที่มาแจ้งประสงค์ว่าไม่ชกเราก็ถดขึ้นไป มันก็จะเร็วอยู่ค่ะ
ครับท่าน
ให้นักมวยเตรียมไว้เลยนะคะ
พี่น้องไม่ต้องห่วงหรอกว่าจะช้านะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เร็วแน่นอนวันนี้ พักสักครู่ก่อนนะครับ
เดี๋ยวอีกจะเข้ากับเขาที่เขาทางพี่น้อง ครูมวยเอาตอนนี้ไล่เลี่ยงไว้เง่าแล้วล่ะ ลุ่นเชียร์กันไปคู่นี้ว่าที่หายกเด้อต้อนรับแฟนหมัดแฟนมวยท่านผู้เกียรติทุกท่านที่ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามาใหม่ด้วยนะคะให้กำลังใจโปรโมเตอร์ผู้จัดของเรานี่คือศึกมวยไทยการกุศล ขอบคุณเวทีมวยโจกเล่าพื้นที่ตรงนี้นะคะวัดหน้าไหทองตำบลกีเหล็กอำเภอเมืองอุบล เสียเน่งพิชิตพรมดาว พร้อมด้วยทีมงานผู้ประสานคู่มวยอาจารย์ปีชาจันเพชรเสียเน่งวันสังหารขอบคุณไปยังผู้นำชุมชนของเราขอบคุณท่านกำนันสุวิทย์พินโย แล้วก็ผู้นำหมู่บ้านบ้านนาไหทองของเราทุกท่านทุกหมู่นะคะท่านรองรัศมีสุทธิธรรม คุณอุ๊ดเอกบางไทรอุ๊ดนครอุบลเสียสายชนจอมหงด้วยนะคะถือว่าผู้ใหญ่ใจดีในพื้นที่ผู้การสนับสนุน
เอาละครับ15 กันยายนครับพบกันที่เทศบาลบุงแมลงนะครับคุณบีทูฝากมาครับรถบดแพะโคตันสูงกับ สกัดเพชรปอประพัฒน์ลูกพระโตนะครับ สอนนารายสอนฤทธิสารกับเพชรนิคมสิทธิ์บ้านพุทธกะบิ๊กบอสสิทธิ์รองนายกวินัยกำลังหาคู่ชกให้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะทยอยประกาศไปหลายๆศึกนะครับ มาดูครับบนเวทีตอนนี้ คู่นี้เป็น คู่ที่5นะครับเพชรภูผากับกัปตันทีมนะครับ ดูครับขยับเข้าไป เพชรภูผาโอ้นี่ครับแข้งซ้าย มวยจากตระการพืชผลนะครับ ขวาหลุดไป ขยับมาเตะเจาะยางถีบซ้ายเข้าไปครับ กัปตันทีม มวยจากบ้านผักแพรว อาจารย์เมฆดำส่งเข้าประกวดครับอาจารย์บันเทิงสิริโท มาด้วยวันนี้ พร้อมด้วยคุณรุ่งภูธรคนข้างสังเวียน ทีมงานคุณแตะตำแยประภาสบุญดี เอาละครับถีบซ้ายนำมากัปตันทีม วันนี้ได้ลอยกว่านิดๆนะครับกัปตันทีม เพชรภูผา เป็นอุบลครับให้การสนับสนุน ในเครือของเพชรยินดีนะครับ เอาละครับมวย5ยกก็ต่อยแตกต่างจากมวย3ยกครับเอารอสักครู่ครับให้น้ำก่อนครับ22 23นะครับพบกันที่ตลาดเฉลิมพลนะครับ อาจารย์สุรชาติป้อมหิน โปรโมเตอร์ครับเจ้าของเวทีนะครับ มวยเริ่มชกเวลา6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ประสานคู่มวยโดยอาจารย์ปรีชาจันเพชรครับนำเอา เทพเทวราชทอเทพเมืองเทียนครับเจอสันติราชที่เด่นโล่เงิน แดนไทยนออนุวัฒน์ยิมกับ กำลังหาคู่ชกให้ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็มีเพชรอีสานปอสุทัศน์เมืองกับเพชรเม็ดใหม่ สิทธิเพชรสมัย ก็ไปติดตามกันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ครับ เชิญหัวหน้าค่ายมวยเปรียบมวยอีกแล้วนะครับที่ อนุสาวรีย์ นะครับหน้าที่ว่าการอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ ชกกลางวันวันที่10กันยายนนะครับ นายอำเภอ มอบให้ ยอดยาวคอมพิวเตอร์กำนันจีรพันธ์แสนทวีสุข ผู้ใหญ่ทองดำโคตรพงศ์นะครับพรุ่งนี้หัวหน้าค่ายมวยหลายๆค่าย ทั้งในอุบลราชธานีและต่างจังหวัดทางศรีสะเกษยโสธร ก็อย่าลืมเอามวยไปเปรียบนะครับ ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ
ยกที่3นะคะว่ากัน5ยกนะว่ากัน5ยก
โอ้ นี่ครับเสียเหลี่ยมเสียทรงเสียจังหวะครับนี่ เพชรภูผา กัปตันทีมวันนี้ได้ใหญ่กว่าลอยกว่าเดินเข้าไปสาดแข้งซ้าย ขณะที่เพชรภูผานี่จอมฝีมือจากตระการครับ โอ้โหฟังเสียงเชียร์ครับยกสาม อุบลชนศรีสะเกษนะครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมครับกัปตันทีม ซ้ายไป เพชรภูผายังโต้ยังหลุดอยู่ครับ โยกขยับ อย่างครับแยกขวายาวๆมาเจอซ้ายขวาคืนมาเอาแล้วครับ ดาวรุ่งแห่งอนาคตครับคู่นี้ ถือว่าเป็นมวยเงินแสนในอนาคตทั้งคู่เลยครับ โอ้โห นี่ ลูก ก่อนจากได้ลูกสวยๆมาทีหนึ่ง หลังจากวันนี้ไปก็วันที่ 9 นะครับตลาดคนรักดีครับ เสียต้นสรศักดิ์ผู้สิกสารตุ๋มแสบตาหนึ่งอุบลคนหัวเรือครับ ที่ตลาดคนรักดีนะครับวันที่ 9 กันยายนครับแล้วก็ วันที่ 15 ครับพบกันที่เทศบาลบุ่งแมลงนะครับเสียบีทูยิมป๋ากฤษดา หาทรัพย์รถบดเพชรโพตังสุขสกัดเพชร ปอประพัฒน์ลูกพระโตครับ ผู้สำคัญ สอนนารายสอริติสารกับเพชรนิคมสิทธิ์บ้านพุทธกวัก บิ๊กบอสสิทธิ์รองนายกวินัยครับกำลังหาคู่ให้ อย่าลืมนะครับเสียบีทูครับ จัดแบบสุดฝีมือครับ15 กันยายนครึ่งเดือนครับอีกไม่นานเกินรอพบกันที่เทศบาลบึงแมลงนะครับ ขยับเข้าไปซ้ายมาขวาคืน
ยกที่สี่ยกที่สี่ ยกที่สี่14,000
โอ้โหขวายาวๆ เพชรภูผา
เพชรภูผาแดงกับตันทีมน้ำเงิน
จังหวะสองเอานะครับ ยกนี้ยกเงินยกทอง14,000จังหวะใครจะดีกว่าครับ ขวาเจอขวาครับ
14,000ยกสี่ เพชรภูผานี่แดงกับตันทีมน้ำเงิน ต่อไปอยู่ในสภาพที่พร้อมแล้ว โอ้ โอ้ยรุ่นนี้ เล็กพริกขี้หนูเอกในอนาคต ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแฟนมวยเซียนมวย ลุ้นเชียร์ลุ้นเชียร์ นี่คือศึกมวยไทยการกุศล พักก่อนจ้าเหลืออีกหนึ่งยกนะคะ ม่อนน้อยมาแจ้งไว้ 6,500 ม่อนน้อยมาวางไว้ 6,500 ทีมงาน เพชรพญาสิงห์ขอนติดต่อด้วยนะครับ คู่ต่อไปเชอรี่วางและ1,400เพชรกาเฟียลติดต่อ ต่อจากนั้นม่อนน้อยกับเพชรพญาสิงห์ขอน ม่อนน้อยมา 6,500 แล้วก็จะไปที่ ปานเพชรกับเพชรทองนะ คู่เก้า คู่10ก็แสนเก่งในยกปาน ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้าย เพชรภูผาเอืองอุบลแดง นี่ น้ำเงินก็กัปตันทีมเมฆดำมวยไทย ทุนการศึกษา14,000ยกที่5ยกสุดท้ายครับ หมัดละ7,000 14,000รุ่นนี้จิ๋วแจ๋วเอกในอนาคตมีอนาคต มีอนาคต เพชรภูผาแดงกับตันทีมน้ำเงิน ยกสุดท้ายครับ คู่ต่อไปก็เตรียมไว้นะคะอยู่ในสภาพที่พร้อมนะ เร็วครับเร็วครับเวลาที่เหลืออยู่ ทำได้ทำเลยจ้า เพชรภูผากัปตันทีม เข้าสู่โหมดปลายช่วงยกสุดท้าย ยกสุดท้ายสงครามสงบรอผลครับ
โอ้นี่แจกใจให้กันครับโอ้ จากสามชายครับนี่ก็หมวดโอ่งทวีชัย ชัยวิวัฒน์คำตอบสุดท้าย ไปที่ตราการพืชผลครับ